สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีหลามากินอย่างนะ MK
กิน MK เหรอคะ
แม่จ้ะ
ไปเลยจ้า
ไปกันเลย
มาเลย อ้าวเป็ด
เปิดตั้งไหนอ่ะ
ดึง
เข้าอ่ะ
ดึง ไป
ตอนนี้อีหลาสิจะมา
อีหลายสิเอาแนวกินลงเนื้อลงเนื้อแล้ว
ลงเนี่ยนะจ้า เดี๋ยว
โอ้ยอีพอมึงเฮ็ดให้ลูกแหน่
ลงเลย
เอาลงซั่นเลยบ่
แอน คนเลยคนเลยเอาอย่าง
เอาลูกชิ้น
จ้า แพ้เหรอแพ้เหรอ วะ
นี่ประมาณชิ้นลูกชิ้นลง แล้ว
ชิมมาได้แล้วนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเค เป็ดถือดีๆนะลูกนะเดี๋ยวจานแตก
ไม่ยกวางตรงนั้นเลย
ตัวอะไรมาส่งลูก
หุ่นยนต์อีกแล้วนะจ้า
โรบอท
หุ่นยนต์เหรอคะ ว้าว หุ่นยนต์ไปแล้ว แล้วก็เป็ด เอาอะไรนะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหนูเหรอ เดี๋ยวแม่เอาให้
อีหละแล้วเดี๋ยวจ้าบัง
เอากินมันก็ดูแซ่บบ่
สับ
แซ่บหลายบ่
หรอ
เยอะดี
เออสับ
กินมีหยกด้วยลูก
เลย
ยกโปบ่
โอ้โห แฟบ
เอาเส้นมากินน้ำแน่เส้นน่ะ บ่ลวกก่อนบ่
ว้าคุณโหลดยังไงแต่มา
คือ มันแหละ
อือหือ
ยังไงบ้าง
แซ่บอ่ะ
พ่อเอาลูกชิ้นมาให้ลูกแน่
ชิ้นลูกเหรอได้เลยลักบี้
ข้าวโพด
เออเดี๋ยวเขาพดเอา
นี่ลูกชิ้นลักบี้ฮอนนะ
ฮ้อนเด้อลูก
เอาไข่ปะเอาไข่ทอดปะไข่เจียว
เนี่ย
ให้พ่อกินมาเนี่ย
พอกินกันนะพี่พ่อก็หิวเขาอ่ะ ฮอน อืมต้อง กินไม่ยก ครับเป็ดเป็ด เป็ด อืมขอข้าว
เอ้ามันทายให้อีลูกมันเนี่ย
แม่
เออเออให้แม่
แม่อยู่ซดน้ำบวก
อืม
น้ำร้อน
อีแม่อีลูก อีแม่อีลูกกินแข่งกัน <laughs> เป็นไง
ฮ้อน
ลงคอ จับมาบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ป๊าดพี่น้อง อยู่ใน MK ก็มีกล่องจุ่มเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้กล่องจุ่มฟ้าวมากินเด้อ จุ่มอิหยังวะ เป็ดหรือไก่ เป็ดน้อยไก่น้อย ผู้ใดอยากได้มาจุ่มเด้อจ้านี่เด้อ